นี่คือโพลีเฟกสำหรับรีดติดเสื้อนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าโพลีเฟกแท้หรือ พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกนี้เวลารีดติดเสื้อแล้วเนี่ยไม่ก่อให้เกิดปัญหาการยืดหรือการบาน วิธีการรีดนะครับ ขั้นแรก จะมีแผ่นใสอยู่สองแผ่นนะครับ ให้ดึงแผ่นบนออกที่เป็นรูปนะครับ ดึงออก ข้างล่างจะเป็นแผ่นที่ขุ่นๆฝ้าๆ อันนี้ไม่ใช้นะครับ ดึงออก ดึงออกอันนี้ไม่ใช้ เสร็จแล้วจากนั้นเวลาท่านจะรีด ท่านก็เอารูปนี้นะครับ มาติดที่เสื้อหรือชิ้นงานของท่าน วางไปเสร็จ ก็ติดธรรมดามือเอามือแตะไว้นะครับ จากนั้นท่านตั้งเตารีดให้อยู่ที่ cotton นะครับ ตั้งที่ cotton ความความร้อนของเตารีดระดับ cotton นั้นจะทำให้โพลีเฟกชนิดนี้สามารถติดอยู่กับที่เสื้อหรือผ้าชนิดไหนก็ตามนะฮะจะติดได้ แล้ววิธีวิธีการรีดนะครับ ก็วางลงไปดื้อๆเลยนะครับที่เสื้อนะครับ วางลงไปดื้อๆอย่างนี้ แล้วใช้แรงกด กดแล้วนับให้ได้ถึง สิบสอง วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครับแค่นี้ท่านก็ยกออก <coughs> ยกออกจากนั้น ท่านรอให้มันเย็นๆนิดนึง <coughs> นะฮะแต่จะไม่ต้องเย็นมากนะครับ ให้มันอุ่นๆ จากนั้นท่านก็ลอกออกมา นี่นะครับ นี่คือโพลีเฟกที่เราสามารถรีดเสร็จแล้ว จากนั้นถ้าท่านคิดว่ามันไม่เรียบพอ ท่านอาจจะหากระดาษนะครับ เป็นลักษณะของกระดาษไขแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราอาจจะมีแถมไปให้ท่านนะครับ ท่านก็เอามาวาง เอาด้านไขลงนะฮะ ด้านไขลง แล้วจะรีดรีดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ดึงออกนะครับ มันก็จะติดเรียบแน่น หรือถ้าท่านไม่มีกระดาษชนิดนี้นะครับ หลังจากที่ท่านรีดดึงสติ๊กกี้ออกแล้วเนี่ย ท่านสามารถใช้ผ้าบางๆวางแล้วก็ตัวนี้เอาเตารีดรีดไปก็ได้ ก็ไม่เสียหายนะครับ นี่คือวิธีการรีด จบ